สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของคลื่นนิ่ง ซึ่งเราจะศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของคลื่นนิ่งนะคะ ภาษาอังกฤษคือ standing wave นะคะ คลื่นนิ่งเป็นอย่างไร ซึ่งนักเรียนได้ทำการศึกษาในเรื่องในการทดลองมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับการทดลองของคลื่นในเส้นเชือกนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะต่อเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของคลื่นนิ่ง เช่นได้ว่าในเรื่องของคลื่นนิ่งที่นักเรียนทำการทดลอง เนาะ มีเชือกก็คือเชือกหนึ่งเส้นถูกไหมคะเชือกหนึ่งเส้น เชือกนี้จะถูกแขวน ผ่านรอก ก็คือมีมวลนั่นเอง มีมวลถ่วง เชือกเส้นนี้จะมีความยาวจากนี่ถึงนี่มีความยาวเท่ากับ L ชุบ มีความยาวเท่ากับ L ทีนี้ นี่คือเชือกหนึ่งเส้น แขวนผ่านด้วยรอก แล้วก็มีมวลถ่วง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจากการที่นักเรียนได้ศึกษา เราได้ทำการทดลองแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าการเกิดคลื่นนิ่งนะคะ แรงตึงในเส้นเชือกตรงนี้จะมีผลต่อการเกิดลูปของคลื่นนิ่ง ก็คือมีผลต่อการเกิดจำนวน ลูปของคลื่นนิ่งนะคะ ซึ่ง มันจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของ เช่นได้ว่าอัตราเร็วคลื่นของ คลื่นนิ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ แรงตึงในเส้นเชือกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มวลถ่วงนักเรียนดูตรงนี้ก็จะมี mg ใช่ไหมคะชึบ ก็คือมวลถ่วง มวลถ่วงนี้มันก็เท่ากับ T โอเคไหม ซึ่ง T ตัวเนี้ย นะคะ เมื่อตะกี้ T คืออะไรจากที่เราเรียนมาแล้วนะคะ T ตัวนี้ก็เท่ากับอะไรนะคะ mg นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น T เนี่ยขึ้นอยู่กับ มวลใช่ไหมคะทีนี้แล้วความเร็วในเส้นเชือกที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ก็ v เท่ากับ square root T ส่วนมิว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูมาเขียนตรงนี้เลยปึ๊บ v เท่ากับอะไรนะ ก็คือเท่ากับ square root T ส่วนมิว หรืออย่างนี้ได้ไหม T เพราะ T เท่ากับ mg อะเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น mg ต่อ มิว เรามาทบทวนนะคะนี่คือสิ่งที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะจะเห็นได้ว่าถ้ามวลมากก็จะทำให้แรงตึงในเส้นเชือกก็จะมากขึ้นและตึงในเส้นเชือกจะมากขึ้นจะส่งผลทำให้ความยาวคลื่นในเส้นเชือกก็จะเปลี่ยนไปผลของความยาวคลื่นในเส้นเชือกเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะทำให้อัตราเร็วคลื่นในเส้นเชือกก็เปลี่ยนตามด้วยนั่นเองนะคะ นักเรียนจ๋าแล้วมิวนี่คืออะไรนะ ค่ามิวเนี้ยเขาเรียกว่า ความหนาแน่นเชิงเส้น ความหนาแน่นเชิงเส้น ของเชือกนั่นเองก็คือ ความ หนาแน่น เชิง เส้น ของเชือกนั่นเอง ของเป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับอะไรความหนาแน่นเชิงเชือก มิวตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ก็คือมีหน่วยก่อนใส่หน่วยของมันนะก็คือหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อเมตรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกิโลกรัมก็คือหน่วยของอะไรก็คือมวลของเชือกมวลของเชือก หารด้วยเมตรก็คือความยาวเชือกนั่นเอง นะคะเมตรก็คือความยาวเชือกนั่นเอง มวลต่อหน่วยความยาวนั่นเองอันนี้คือของอะไร ของเชือกนะคะ เพราะฉะนั้นมิวก็จะเป็นความหนาแน่นเชิงเส้นของเชือกนั่นเอง ความยาวเชือกนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนดู หรือว่าครูจะสรุปอีกครั้งหนึ่ง V จากที่เราเคยเรียน V เท่ากับ F lambda ใช่ไหมคะ V เท่ากับ F lambda ถูกไหมหรือเท่ากับตรงนี้ก็ใส่เข้ามาเลยได้ไหม T เท่ากับ mu หรือเท่ากับ square root mg ต่อมิวนั่นเองเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า T เนี่ยส่งผลต่อความยาวคลื่นแล้วความยาวคลื่น T มากแรงตึงในเส้นเชือกมากใช่ไหมคะ ที่นักเรียนทำการทดลองมาแล้วเนาะแรงตึงในเส้นเชือกมากมวลมากมวลถ่วงมากจะทำให้แรงตึงในเส้นเชือกก็จะมากแรงตึงในเส้นเชือกก็จะมากมิวเนี่ยก็คือคงที่ความยาวเชือกคงที่ แล้วก็มวลก็คงที่เพราะฉะนั้นค่ามิวของเชือกแต่ละเส้นก็จะมีค่าคงที่เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมวลมากมวลถ่วงเนี่ย มวลถ่วงมาก ก็จะส่งผลทำให้แรงตึงในเส้นเชือกมากแรงตึงในเส้นเชือกมากก็จะส่งผลทำให้ความยาวคลื่นเป็นไงคะก็มากเช่นเดียวกันความยาวคลื่นมากก็จะทำให้อัตราเร็วคลื่นในเส้นเชือกก็จะมากตามนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้ โอเค อ่ะทีนี้ อ่ะเป็นอย่างไรอีก เมื่อตะกี้นะคะทบทวนอีกครั้ง จะได้ว่าเชือกนี้คือยาวอะไรนะ เชือกนี้คือยาวเท่ากับ L สมมติ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดคลื่นในเส้นเกิดคลื่นนักเรียนจ๋าดูการเกิดคลื่นนิดหนึ่ง ชึบ ตรงนี้ก็คือผูกติด ผูกติดใช่หรือเปล่าฮะเพราะว่ามันคล้องผ่านรอกนักเรียนดูการเกิดคลื่น ดูการเกิดคลื่นนิดหนึ่งนะคะปึ๊บ นะแป๊บนึง ดูการเกิดคลื่นนิดหนึ่ง สมมติว่าในการเกิดคลื่น เริ่มที่ตำแหน่งนี้เนาะเกิดคลื่นสมมติว่าเกิดคลื่นหนึ่งลูก เกิดคลื่น หนึ่งลูกคลื่นหนึ่งลูกเคลื่อนที่ชึบชึบมาถึงตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะถูกตรึงเอาไว้ ก็จะเกิดการสะท้อนกลับใช่ไหมคะเกิดการสะท้อนกลับชึบ โอ้ยโทษเกิดการสะท้อนกลับ ครูวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เกิดการสะท้อนกลับชึบ อันนี้คือ1ลูก1ลูกนี้มีความยาวคลื่นเท่าไหร่จ้ะลูก มีความยาวคลื่นเท่ากับ1แลมด้าถูกไหม1แลมด้าพอตำแหน่งนี้ปุ๊บเกิดการสะท้อนกลับปุ๊บเฟส ตรงกันข้ามเพราะว่าปลายตรึงชึบปุ๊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 บ เกิดการสะท้อนกลับที่จริงแล้วมันต้องเท่ากันเนาะ อย่างเงี้ยที่เห็นเป็นลูกลูกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า loop โอเคไหมคะ L O O P loop ความยาวเชือกจากนี้ถึงนี้ก็เท่ากับ L เนาะเพราะว่าเชือกแค่เส้นเดียวนะคะ นักเรียนจ๋าเห็นได้ว่าอย่างนี้ก็เรียกว่า เดิมเริ่มต้นตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นเนาะ S1 ตรงนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นเหมือนกันก็คือ S2 S1 กับ S2 มีเฟสตรงกันนะคะ S1 กับ S2 มีเฟสตรงกันถือได้ว่า แต่ว่า S2 เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่เกิดจากคลื่นสะท้อนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมี นักเรียนจ๋าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์เพราะฉะนั้นมีการสะท้อนกลับเพราะฉะนั้นสะท้อนกลับเกิดลูป จำนวนลูปขึ้นคือเกิดจำนวนคลื่นนิ่งเกิดขึ้นลักษณะนี้ก็เรียกว่าเกิดเป็นคลื่นนิ่งในเส้นเชือกเกิดขึ้นแล้วตำแหน่งไหนเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้น ตำแหน่งปฏิบัติ มันจะเป็นตำแหน่ง ไหนบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจ๋า เรามาดูนะคะ ตำแหน่งที่เขา <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งนะคะ ตำแหน่งปฏิบัติไอ้หลักการของการเกิดคลื่นนิ่งเนี่ยเกิดจากการซ้อนทับกันของคลื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่อนุภาคของตัวกลางของคลื่นรวมมีแอมพลิจูดสูงสุดเนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของแอมพลิจูดของคลื่น แต่ละขบวนมารวมกันเนี่ยเราเรียกจุดนั้นว่า จุดปฏิบัติจุดปฏิบัติแสดงว่าจุดปฏิบัติก็คือเห็นได้ว่าเมื่อกี้มีคลื่น2อันเพราะฉะนั้น จุดปฏิบัติก็คือจุดตรงไหนก็คือจุดที่มีแอมพลิจูดเป็นไงคะ จุดที่มีแอมพลิจูดเป็นยังไงคะเพราะฉะนั้นปฏิบัติ ที่มีแอมพลิจูดรวมกัน นี่ก็คือปฏิบัติ A ตำแหน่งนี้คือ A ก็คือตำแหน่งปฏิบัติแล้วตำแหน่งบับล่ะ ตำแหน่งบับก็คือตำแหน่งที่เป็นไงคะ ตำแหน่งบับก็คือตำแหน่ง ตรงแนว เขาเรียกว่าคือเป็นตำแหน่งที่ คลื่นนิ่งรวมกันอยู่แล้วเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยคลื่นนิ่งสองคือคลื่นสองกระบวนรวมกันแล้วตำแหน่งนั้นจะเป็นตำแหน่งที่อยู่นิ่งเพราะฉะนั้นตำแหน่งบับก็คือตำแหน่งนี้ ชุบ นี่ก็คือตำแหน่งบับนั่นเอง ตำแหน่งบับโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งบับเป็นตำแหน่งที่คลื่นทั้งสองที่มารวมกันเนี่ยแบบ รวมกันแล้วทำให้เกิด คลื่นนั้นเป็นไงคะก็คือเกิดรวมกันแล้วอยู่นิ่งนั่นเอง ก็คือตำแหน่งเนี้ยรวมกันแล้วคือเหมือนว่ารวมกันแบบหักล้างกันนั่นเองนะคะ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น เกิดเป็น คลื่นนิ่งนะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ถึงนี้ จากนี้ถึงนี้ ก็คือเรียกว่าเป็น บับนั่นเองนะคะ แนวนี้ แนวนี้นะคะแนวเส้นแนวปฏิบัติก็คือตรงนี้ ปฏิบัตินะคะ ก็คือตรงนี้ จากนี้ถึงนี้ก็คือปฏิบัตินั่นเอง ปฏิบัตินั่นเองโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันนิดนึง ที่เราเรียนมาแล้วเกี่ยวกับในเรื่องของคลื่นนิ่งเนาะ เมื่อกี้ครูให้ความยาวเชือกเป็นไงคะ ความยาวเชือกเท่ากับ L เนาะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงเช่นได้ว่าเมื่อกี้ตรงนี้กี่แลมด้าคะนักเรียนจ๋า1แลมด้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น1แลมด้าเนี่ย1แลมด้า เชือก1เส้นเนี่ยก็จะมีความยาวคลื่นเท่ากับ1แลมด้าใช่ไหมคะ แต่แสดงว่า1แลมด้านี่เกิดได้กี่ลูปคะ ก็คือ2ลูปนั่นเองนะคะ ลองเรียนดู เชือก1เส้น ถ้าเกิดคลื่นนิ่ง1ลูปถ้า n เท่ากับ1 1ลูปนะ n เท่ากับ1 1ลูปนั่นก็คือเกิดคลื่นอย่างนี้ ชื่อ อย่างนี้คือ1ลูป1ลูป1ลูป เพราะฉะนั้น1ลูปจากนี้ถึงนี้ความยาวเชือกเท่ากับ L นะคะ เพราะฉะนั้น1ลูป ก็คือเท่ากับแลมด้าส่วน2นั่นเอง ชึบ นักเรียนดู อันนี้คือจากข้างต้นเนี่ยมันเกิด2ลูป เพราะฉะนั้นจากลูป1ไปยังอีกลูป1โทษ จากตำแหน่งนี้จุ๊บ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 ถึงตำแหน่งนี้ ก็แสดงว่ากี่แลมด้า แลมด้าส่วน2โอเคไหมคะ นี่ก็คือแลมด้าส่วน2นั่นเอง ชึบ เพราะฉะนั้น1ลูป L ก็เท่ากับกี่แลมด้า L เท่ากับแลมด้าส่วน2เพราะฉะนั้น1ลูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าแลมด้าก็จะเป็นยังไงคะแลมด้าก็จะมีค่าเท่ากับ2เท่าของความยาวเชือก เพราะฉะนั้นนี่คือเกิด1ลูป 1ลูปเนี่ยแลมด้าจะมีค่าเท่ากับ2เท่าของความยาวเชือก มันจะเป็นความยาวคลื่นที่เป็นยังไงคะ ความยาวคลื่นที่ maximum maximum คือมากที่สุดนั่นเอง มากที่สุดความยาวคลื่นจะมากที่สุดเนี่ยจะเกิด จำนวนลูปของคลื่นนิ่งได้1ลูปก็คือ n เท่ากับ1ครู1ลูปครูให้ n เท่ากับ1แล้วกันนะคะ n คือจำนวนลูปนะ ถ้าเกิด2ลูปบ้าง2ลูปบ้าง จุ๊บ2ลูปบ้าง ครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็เท่ากับแลมด้าส่วน2ตัวนี้ก็เท่ากับแลมด้าส่วน2ถูกไหม เพราะฉะนั้น เท่ากับแลมด้าส่วน2ความยาวคลื่นก็เท่าเดิมเพราะฉะนั้น L ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ1แลมด้าส่วน2 2แลมด้าส่วน2ก็เท่ากับ2แลมด้าส่วน2เพราะฉะนั้น2แลมด้าส่วน2แลมด้า2ก็จะมีค่าเท่ากับ 2L ส่วนอะไรนะ 2L ส่วน2เนาะใช่ไหมคะ 2L อันนี้คือแลมด้า1เนาะ เท่ากับ 2L ส่วน2โอเค เดี๋ยวครูโยนย้อนกลับไปตรงนี้อีกนิดนึงนักเรียน V ถ้าเกิด1ลูป F ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ F เนี่ย ที่ทำให้เกิดเนี้ย F ก็จะมีค่าเท่ากับ V ส่วน lambda ถูกไหม V ส่วน lambda 1ถูกไหม เห็นได้ว่า แล้ว lambda 1มีค่าเท่ากับ 2L แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ V ส่วนด้วย 2L โอเคไหม โอเคเนาะ V เท่ากับส่วน 2L เพราะฉะนั้นนี่คือ F1 นะคะ F1 อย่างเหมือนกันแล้วก็ของ F2 ล่ะก็เท่ากับ V ส่วนด้วย lambda 2 ชึบชึบ lambda 2ก็คือเท่ากับ 2L ส่วน 2 ก็เท่ากับตรงนี้ก็เท่ากับ 2V ส่วนด้วย 2L นักเรียนดู V ส่วน 2L เท่ากับ F1 เนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย V ส่วน 2L เท่ากับ F1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับ 2 2 อะไรคะ 2 F1 นั่นเอง โอเคเนาะแล้วก็ 2 F1 อะไรอีกนิดนึง ถ้าเกิด3ลูป เกิด3ลูปบ้าง เกิด3ลูปบ้าง ชุบ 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 สมมติว่า นักเรียนจ๋าจำนวนลูปจะต้องเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเกิด3ลูปตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่แต่ละนั้น แลมด้าส่วน2แลมด้าส่วน2แลมด้าส่วน2เนาะ L เท่าเดิมเนาะ L เท่าเดิมนะ ความยาวเชือกเท่าเดิม เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น พี่ต้นเพราะฉะนั้นนักเรียนจ๋าตรงนี้ L ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ L ก็เท่ากับ แลมด้าส่วน2 2แลมด้าส่วน2 3แลมด้าส่วน2จับมารวมกันเนาะก็ได้เป็นเท่ากับ3แลมด้าส่วน2แลมด้า3นะแลมด้า3โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย แลมด้า3ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แลมด้า3ก็จะมีค่าเท่ากับ 2L ส่วน3ใช่ไหมคะ แล้ว F3 ล่ะ F3 ก็จะมีค่าเท่ากับ V ส่วนด้วยอะไรอ่ะ ก็แลมด้า3เพราะฉะนั้นแลมด้า3เท่ากับ 3V ส่วน 2L ก็เท่ากับ 3 เท่าของ F1 นั่นเอง โอเคไหมคะ ทีนี้ เนาะ ทีนี้ถ้า n loop ล่ะถ้าเกิด n loop ล่ะ ถ้าเกิด คลื่นนิ่ง n loop ล่ะ n loop ล่ะ จะเป็นยังไงถ้าเกิด n loop เพราะฉะนั้น L ก็เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนถ้าเกิด n loop เดี๋ยวครูมาเขียนตรงนี้ดีกว่า โทษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด n loop ล่ะ L เท่ากับเท่าไหร่ L ก็เท่ากับ n ใช่ไหมคะ n lambda ส่วนอะไรคะ ส่วน 2 โอเคไหมคะ ถ้าเกิด n loop ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว lambda ล่ะ lambda n ตรงนี้คือ lambda ที่ n เนาะ เพราะฉะนั้น lambda n ก็ย้ายข้าง ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ 2L ส่วน n นั่นเอง โอเคไหมหรือ f ล่ะ f ที่ n ก็จะมีค่าเท่ากับ v ส่วนด้วย lambda n เนาะ หรือเท่ากับอะไรนะ nv ส่วน 2L นั่นเอง nv ส่วน 2L นั่นเอง หรือเท่ากับโยงอีกนิดนึงได้ปะมาโยงตรงนี้นะ หรือเท่ากับ fn นะ ก็เท่ากับ n เมื่อกี้เกิด3ลูปก็เท่ากับ nf1 โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือครูสรุปของการเกิดคลื่นนิ่งนะ ถามว่าแล้ว v ตัวเนี้ย เท่ากับเท่าไหร่ที่นักเรียนเราเรียนมาแล้ว v ความขึ้นในเส้นเชือกขึ้นอยู่กับอะไรนะ v ก็เท่ากับ f lambda หรือเท่ากับอะไรนะเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้ว square root อะไรคะ t ส่วน mu หรือเท่ากับ mg ส่วน mu นั่นเองนะคะ เอามาใช้ โอเค เข้าใจใช่ไหมคะ ตามนี้เนาะn คืออะไรนะ ทั้งหมดนี้ n คืออะไร นี่คือสูตรที่ใช้ในการคำนวณเนาะ เพราะฉะนั้น n คืออะไร n คือจำนวนลูป จำนวนลูกคลื่นนั่นเอง จำนวนคลื่นนิ่งนั่นเอง จำนวนลูปของคลื่นนิ่งนั่นเองนะคะ จำนวนลูป นั่นเอง n คือจำนวนลูปของ คลื่นนิ่งนั่นเองn คือจำนวนลูปของคลื่นนิ่ง นักเรียนจ๋าสังเกต อันนี้เกิดกี่ลูกคะ เกิดกี่ลูป อันนี้คือเกิด3ลูป ใช่ไหมคะ เกิด3ลูปใช่ไหมคะเนี้ยเกิด3ลูป เพราะฉะนั้น3ลูป อันนี้คือตำแหน่งปฏิบัติ ปฏิบัติ ปฏิบัติ จะได้ว่า จำนวนลูปจะมีค่าเท่ากับจำนวนบับ เกิด3ลูปจำนวนบับก็คือจำนวนปฏิบัติก็เกิด3จำนวนปฏิบัติตำแหน่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น จำนวนลูป n คือจำนวนลูป เพราะฉะนั้น นักเรียนอีกนิดหนึ่งนะครูจะสรุปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นจำนวนลูปจะมีค่าเท่ากับจำนวนอะไรคะ จำนวนลูป มีค่าเท่ากับ คือมีค่าเท่ากับจำนวนอะไรนะจำนวนปฏิบัติ โอเคไหม แล้วจำนวนบับล่ะมีกี่ตำแหน่งนักเรียนดู 1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งแล้วก็4ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น จำนวน เดี๋ยวแป๊บนึง ครูมาเขียนอันนี้จำนวนลูปครูให้เป็นอะไรนะเมื่อกี้ให้เป็น n เนาะ เพราะฉะนั้น n loop ก็เท่ากับ n ปฏิบัติเนาะเท่ากับจำนวนปฏิบัติโอเค ปฏิบัติ แล้วจำนวนบับล่ะ จำนวนบับล่ะ จำนวนบับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับจำนวนลูป บวกเพิ่มไปอีก1นั่นเองหรือถ้าเท่ากับ n บวก1นั่นเองเมื่อกี้ โอเคเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์กันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์กัน นะคะ เรามาดูกันนิดนึง เรามาดูกันนิดนึง นี่คือคลื่นนิ่ง เห็นไหมคะ นี่คือคลื่นนิ่งเห็นไหมคะ นี่คือแหล่งกำเนิดคลื่นนะคะนักเรียนจ๋า นี่คือแหล่งกำเนิดคลื่นเห็นได้ว่านี่คือเกิดคลื่นนิ่งตรงนี้คือแรงตึงตรงนี้คือมวลถ่วงนั่นเอง mg นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์เมื่อกี้ครูก็อธิบายไปแล้วเนาะ คลื่นนิ่ง เดี๋ยวนะคะ